สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้นะคะ เราจะมาพูดถึงลัคนาราศีที่มีความโดดเด่นมากที่สุดในช่วงครึ่งเดือนหลังค่ะ จัดว่าเป็นจังหวะดวงขึ้น เป็นจังหวะขาขึ้นของแต่ละลัคนาราศีที่สมัยจะได้ยกมาจะได้กล่าวมานี้นะคะ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลมีด้วยกัน 5 ลัคนาราศีค่ะ แต่ก็เหมือนเช่นเคยนะคะ เราจะไม่ได้มีการจัดอันดับว่าใครเป็นอันดับ 1 อันดับ 2 หรืออันดับ 3 ค่ะ เราจะหยิบยกมากันในแต่ละลัคนาราศีและวิเคราะห์ดวงชะตาไปพร้อมๆกันค่ะ จะเป็นลัคนาราศีใดบ้างนั้นเชิญรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมของชาวลัคนาราศีกรกฎค่ะ ชาวลัคนาราศีกรกฎนั้นถือเป็นหนึ่งใน5ลัคนาราศีที่จัดว่าเป็นผู้ที่มีดวงชะตาขาขึ้น มีความเฮงมีความปังเกณฑ์ดวงชะตาอยู่ในเกณฑ์ที่เรียกว่าโดดเด่นมากที่สุดในระยะครึ่งเดือนหลังของเดือนสิงหาคมนี้นะคะ และเหตุผลที่ทำให้ชาวลัคนาราศีกรกฎได้ติดโผเป็นหนึ่งใน5ลัคนาราศีที่มีดวงชะตาโดดเด่นแบบนี้ เหตุผลหลักๆเลยก็มาจากดาวพระอาทิตย์ค่ะ ซึ่งดาวพระอาทิตย์นั้นถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินของชาวลัคนาราศีกรกฎในช่วงกลางเดือนสิงหาคม ดาวพระอาทิตย์จะโคจรเข้าสถิตอยู่ที่ราศีสิงห์มาอยู่ในเรือนกดุมภะของดวงชะตาได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีค่ะและการมาของดาวพระอาทิตย์ในครั้งนี้ก็ได้มาเจอกันกับดาวพระศุกร์ซึ่งดาวพระศุกร์นั้นถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะค่ะและดาวพระศุกร์กับดาวพระอาทิตย์ก็ถือว่าเป็นดาวคู่สมพลอีกดาวกดุมภะมาเจอกันกับดาวลาภะและมาสถิตอยู่ในเรือนกดุมภะชาวลัคนาราศีกรกฎคะชีวิตของคุณในระยะนี้จะมีเกณฑ์ข้องเกี่ยวกับเงินเงินทองทองข้องเกี่ยวกับผลประโยชน์ข้องเกี่ยวกับรายรับรายได้ข้องเกี่ยวกับทรัพย์สินเงินทองของมีค่าข้องเกี่ยวกับสิ่งของที่มันมีค่าต่อจิตใจหรือมีมูลค่ามหาศาลลักษณะนี้เลยค่ะเป็นจังหวะขาขึ้นของดวงชะตาเลยทีเดียวชาวลัคนาราศีกรกฎท่านใดนะคะที่มีความติดขัดทางด้านการเงินในจังหวะที่ดาวการเงินโคจรมาเป็นเกษตราธิบดีนะจะเป็นช่วงที่คุณได้รับการช่วยเหลืออุปถัมภ์ค้ำจุนจากคนรอบข้างอาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่เพศชายเข้ามาให้คำแนะนำปรึกษาหรือคอยมาเจือจุนคอยมาเกื้อกูลการเงินให้กับตัวคุณเป็นอย่างดีถ้าไม่ใช่ผู้หลักผู้ใหญ่เพศชายก็อาจจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่เพศหญิงที่เขามีความห้าวคล้ายๆผู้ชายอย่างนี้ก็ได้ค่ะหรือมีความภูมิฐานมากกว่าคุณหรือมีความอาวุโสมากกว่าคุณค่อนข้างมากนะคะที่จะเข้ามาเกื้อกูลอุปถัมภ์ชาวกรกฎนั่นเอง และชาวลัคนาราศีกรกฎคะจังหวะนี้เนี่ยถือว่าเป็นดวงชะตาของชาวกรกฎที่มีความเข้มแข็งทางด้านการเงินเป็นอย่างมาก นอกจากคุณเนี่ยจะได้รับข่าวดีทางด้านการเงินแล้วก็มีโอกาสที่จะได้ลาภลอย ได้เงินได้ทอง ได้เงินฟลุกๆ การเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคมีเกณฑ์สำเร็จแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะคำว่าโชคดีทางการเงิน ก็ไม่ได้หมายความว่าเงินจะต้องเข้ากระเป๋าเข้าบัญชีคุณเพียงฝ่ายเดียวนะคะ มีโอกาสเป็นไปได้ที่ชาวลัคนาราศีกรกฎจะได้รับการแบ่งเบาการช่วยเหลือในเรื่องของภาระค่าใช้จ่ายต่างๆ อย่างเช่น จากเดิมคุณต้องรับผิดชอบทั้งค่าน้ำค่าไฟ ในจังหวะนี้อาจจะมีคนรักคู่รักมาช่วยรับผิดชอบค่าไฟก็ได้ หรือคุณพ่อคุณแม่ช่วยแบ่งเบาค่าใช้จ่ายอย่างอื่นของคุณก็ได้ หรือเป็นช่วงจังหวะที่ชาวลัคนาราศีกรกฎจะสามารถคุยเจรจาหรือขอผ่อนผันการเงินบางอย่างก็ได้ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าคุณเช่าบ้านเช่าคอนโดอยู่แล้วคุณยังไม่มีเงินจ่ายค่าเช่าเนี่ยนะคะ คุณอาจจะคุยขอผ่อนผันกับเจ้าของบ้าน ว่าขอเวลาอีกสัก3วัน5วันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณจะได้รับความเมตตาเอ็นดูจากเจ้าของบ้านก็เลยจะทำให้การเงินการทองของชาวกรกฎเนี่ยมีความคล่องตัวคืบหน้าไปได้อีกมาก มันก็จะเป็นลักษณะนี้ค่ะ มันไม่ได้หมายความว่าจะต้องเจอเหตุการณ์แบบนี้นะ แต่จะมีข่าวดีด้านการเงินที่เกิดขึ้นมากมายต่อตัวคุณ หรือชาวกรกฎบางคนกำลังจะไปกู้สินเชื่อ กู้จากธนาคารบริษัทหลักทรัพย์ต่างๆนะคะ ก็มีโอกาสที่จะได้รับการอนุมัติ มีความสำเร็จเกิดขึ้น การเดินเอกสารมีความราบรื่น ไม่ติดขัด ไม่ยืดเยื้อ ไม่ยืดยาว ได้รับการอนุมัติไว แบบนี้ก็ได้ค่ะได้เงินเก่า เงินค้างคา เงินเคลมประกัน เงินตกเบิกต่างๆ เงินจากลูกหนี้ต่างๆ ก็จะได้รับมา หรืออาจจะได้โชคฟลุกๆ ได้ลาภลอย มีคนเอาของมาฝาก มีคนเอาของมาให้ หรือมีโอกาสที่ตัวคุณจะได้รับมรดก ได้รับทรัพย์สินจากพ่อแม่คนในครอบครัวญาติพี่น้อง เป็นไปได้ทั้งนั้นนะคะ ในจังหวะที่ดาวกระดุมพระและดาวลาภะโคจรมาเจอกัน และมาสถิตอยู่ในเรือนกระดุมพระแบบนี้ข้องเกี่ยวกับการเงินการทองอย่างชัดเจนสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎ แต่ในขณะเดียวกันนะคะ มันไม่ได้หมายความว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะเป็นไปในแง่บวกเสมอไป อาจจะเป็นช่วงที่คุณต้องคิดมากเกี่ยวกับเรื่องของการเงินก็ได้ มีความกังวลเกี่ยวกับการเงินก็ได้ กลัวเงินไม่พอใช้นะคะ มีความกังวลเกี่ยวกับการเงินที่จะต้องส่งให้ลูกหลานเรียน ซึ่งเรียนอยู่ต่างจังหวัดค่าเทอมค่ากินค่าอยู่ค่าใช้จ่ายที่มันสูงขึ้น มันก็จะเป็นลักษณะนี้ก็ได้เช่นกันนะคะ แต่อย่างไรอิทธิพลด้านบวกก็จะมากกว่าด้านลบอย่างแน่นอนค่ะ และประการต่อมานะคะ ชาวลัคนาราศีกรกฎดาวพระพุธ ซึ่งถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะของคุณ ได้โคจรมาทับลัคนาราศีเกิดของคุณด้วย ดาวพระพุธเป็นดาวตัวแทนของการพูด การเจรจาการใช้ปาก ดาวพระพุธเป็นดาวตัวแทนของเอกสารหนังสือสัญญา การทำธุรกรรมใดต่างๆการจัดการการติดต่อการประสานงานจะมีความสำเร็จราบรื่นดีคำพูดคำจาจะพาเสน่ห์มาสู่ตัวคุณคำพูดคำจาจะนำพาโอกาสดีๆมาสู่ตัวคุณเขาเรียกว่าปากพารวยการเจรจาจะมีเกณฑ์สำเร็จผลนะคะมีโอกาสที่คุณจะได้ในสิ่งที่คุณหวังนะคะดาวพระพุธดาวสหัชชะทับเนื้อทับตัวคุณจะเจอกัลยาณมิตรที่ดีคุณจะเจอผู้คนรอบข้างที่คอยส่งเสริมผลักดันตัวคุณมีเกณฑ์เป็นไปได้นะคะที่ชาวกรกฎจะเจอญาติพี่น้องหรือเพื่อนฝูงที่คอยชี้แนะแนะนำแนวทางหรือคอยบอกหนทางแก้ไขปัญหาหรือคอยอยู่เคียงข้างไม่หนีหายไปไหนมันจะเป็นจังหวะที่ถ้าคุณเดือดร้อนคุณจะไม่ได้สู้คนเดียวนะคะจะมีที่ปรึกษาจะมีคนคอยให้กำลังใจจะมีคนคอยถามไถ่ค่ะในจังหวะนี้นะคะดาวพระอังคารและดาวพระพฤหัสก็ยังสถิตอยู่ในเรือนลาภะของดวงชะตาดาวพระอังคารเองก็ได้ตำแหน่งเป็นราชาโชคด้วยอยู่ในมุมโยกหลังดวงชะตาสมัยเลยมองว่าโอ้โหชาวลัคนาราศีกรกฎคะจะไม่ติดโผเป็น1ใน5ลัคนาราศีก็เห็นทีว่าจะไม่ได้นะคะจังหวะการโคจรของดวงดาวการโยกย้ายของดวงดาวรวมไปถึงตำแหน่งที่ดวงดาวได้รับแต่ละดวงนั้นก็อยู่ในมุมอยู่ในเกณฑ์ที่จะเอื้อประโยชน์ต่อชาวลัคนาราศีกรกฎเป็นอย่างมากนะคะมีเกณฑ์ที่คุณจะได้รับการอุปถัมภ์ค้ำจุนจากผู้หลักผู้ใหญ่มีคนเมตตาเอ็นดูส่งเสริมผลักดันและความขยันของตัวคุณความจริงจังของตัวคุณการลงมือทำของคุณจะนำพาความสำเร็จความราบรื่นมาสู่ตัวคุณอย่างแน่นอนค่ะสิ่งที่ชาวกรกฎจะต้องพึงระมัดระวังในช่วงนี้คือดาวพระเสาร์ดาวเจ้าเรือนปัตตนิยังสถิตอยู่ในเรือนมรณะและอยู่ในตำแหน่งเล็งกันกับดาวพระศุกร์ด้วยให้ระมัดระวังการพลัดพรากการจากลาให้ระมัดระวังการทะเลาะเบาะแว้งให้ระมัดระวังความใจรีบใจร้อนของตัวคุณที่จะนำปัญหามาสู่ความรักคู่รักหรือนำปัญหามาสู่คุณและคนใกล้ตัวก็ได้ค่ะเพราะฉะนั้นช่วงนี้ถ้าท่านใดมีเวลาก็อยากจะแนะนำให้หมั่นทำบุญทำทานนะคะอย่างเช่นการทำบุญให้คนตาบอดการเติมน้ำมันตะเกียงเพื่อให้แสงสว่างกับชีวิตของตัวคุณเองนั่นเองค่ะและทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะก็เป็นเหตุผลที่สนับสนุนว่าทำไมชาวลัคนาราศีกรกฎจึงติด1ใน5ลัคนาราศีที่ดวงชะตามีเกณฑ์โดดเด่นเฮงรวยปังในระยะครึ่งเดือนหลังนี้ค่ะคร่าวๆเท่านี้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ